สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะพามารีวิวเจ้า เมาส์นะครับ ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วผมได้ทำการรีวิวตัวคีย์บอร์ดของ Logitech ไปนะครับ คราวนี้เพื่อให้มันครบชุดเนี่ย แล้วเรามีโปรเดือน เก้า เดือน เก้า เนี่ย ผมก็เลยจัดตัวนี้มานะครับ ที่เป็นเมาส์ Alienware ซึ่งเป็นของ Dell นะครับ สินค้าตัวนี้ต้องบอกกันก่อนว่าผมดูราคาในเว็บเนี่ย มันค่อนข้างต่างกันแล้วหลากหลายมากนะครับ มีตั้งแต่ สองพันเก้าร้อย สองพัน กว่าจนถึงนู่นเลยครับ ห้าพัน บาท ซึ่งผมก็เลยสงสัยว่ามันดียังไงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้เลยเนี่ย ที่ผมตัดสินใจซื้อเนี่ย เพราะว่ามันคือความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะกันดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเมาส์สายเกมนะครับ ที่เป็นทางค่ายของ Dell ที่เป็นแบรนด์ Alienware นะครับ แพ็กเกจนี่โอ้โหค่อนข้างออกมาดีเลย เพราะตอนแรกเข้าใจว่าทำไมเมาส์ ตอนแรกก็งงว่าทำไมเมาส์กล่องใหญ่จังนะครับ แต่ก็ตามราคานะครับ ตัวนี้ใส่มามีกันกระแทกนะครับ มาเป็นอย่างดีเลยนะครับ ด้านในก็แพ็คมาเป็นอย่างดีนะครับ มีกันกระแทกสองชั้น มีตัวกันเป็นอย่างดีเลย นะครับ ตัวนี้ด้านในก็น่าจะเป็นเจ้าตัวเมาส์เนาะ ขออนุญาตเปิดนะครับ ชึบ ชึบ มาแล้วนะครับ นี่คือเจ้า Alienware นะครับ หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับ เป็นแบบ ไร้สายนะครับ แล้วก็เขามีข้อดีคือเขาสามารถใช้แบบเสียบสายได้ด้วยนะครับ บางคนอาจจะใช้งานหนักแล้วก็แบตเตอรี่หมด แต่ว่า ตัวนี้ก็สามารถใช้สายได้ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้เขาเคลมว่าเขาใช้แบตได้ค่อนข้างนานเลยนะครับ แล้วก็มี ดี พี ไอ ก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองแกะถุงแกะกล่องให้ดูอีกทีนึงขออนุญาตเก็บตรงนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างใหญ่นะครับ อย่างที่บอกไปครับ ตัวนี้ที่ซื้อมาเนี่ยก็ด้วยความสวยงามล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็มี เพราะว่าเราก็ขนาดนะครับ ก็น่าจะเหมาะสมกับมือผม เพราะผมเป็นค่อนข้างมือใหญ่นะครับ เราแกะกันสดๆเลยนะครับ สปอนเซอร์ก็ไม่มีนะครับ เสียตังค์เองนะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือตัวเมาส์เนาะ Alienware มาดูก่อน จึ๊บ โอเค อ๋อ เขามีตัว ซีลตรงนี้ ครับ เหมือน Apple โอเค มาดูกันนะครับ แน่ ครับมาแล้ว โอเคอ่ะดูกันชัดๆครับ นี่คือเจ้า Alienware นะครับ ตัวนี้สีขาวนะครับ เขาชื่อ Luna นะครับ Luna White นะครับ ตัวนี้เข้ากับธีม เดี๋ยวลองแกะออกมาดู นะครับ ก็อย่างที่ผมคาดไว้นะครับ สวยงาม Material ดีนะครับ นี่ครับ ในกล่องก็จะมีตัวเมาส์นะครับ ตัวเมาส์ นะครับ ตัวล่างก็มีตัว Dongle นะครับ ซึ่งตัวนี้ใช้ได้ทั้งบลูทูธแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ เสียบเข้าไปกับคอมพิวเตอร์ก็ใช้ได้ตามปกติ ในกล่องมีอะไรอีกนะครับ ในกล่องมี สาย นะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นสายสายถัก นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัว เป็น connector จริงๆไม่รู้นะครับ ก็ตัวนี้สามารถ ใช้ในการชาร์จ ซึ่งหัวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไป ด้านนี้นะครับ เสียดายไม่ใช่ Type C นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ ก็ทำการชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบไฟดูก่อน ครับ ตัวนี้พอเสียบไฟแล้วก็จะพบกับความสวยงามของมันนะครับ ให้ดูอีกทีนึง ไฟตัวนี้นะครับ ก็จะมีด้านบนนะครับ ด้านล่างเป็นรูปเอเลี่ยนนะครับ ด้านหน้าไม่มีน่าเสียดายนะครับ ตัวซอฟต์แวร์นะครับ เขาสามารถติดตั้งได้ แล้วก็เขาก็จะเปลี่ยนธีมสีตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมลองถือมือผมนี่ค่อนข้างใหญ่ ผมเทียบกับเมาส์ ของ Mac นะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้ ก็ ดีใจนะครับที่พอดีมือ ตามที่ผมพยายามไปดูรีวิวจากหลายเว็บมา ตามหาเมาส์ขนาดใหญ่และสวยงามตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ถือว่าโอเคเลย นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองใช้งานดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมา feedback ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งตัว คีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์อย่างที่เรียนไปนะครับ ว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ อันนี้คือการรีวิวสั้นๆเนาะ เดี๋ยวจะมารีวิวการใช้งานให้อีกทีหนึ่งแล้วกันครับ อ้อ ราคานะครับ ผมเจอร้านของไทยเขาขายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ใช้ส่วนลดของ Shopee ไปกับส่วนลด ของ ตัว อะไรนะครับ ตัวของร้านเองของ Shopee เองก็ เบ็ดเสร็จก็จ่ายไปแค่ประมาณ สองพันสองร้อย กว่าบาทเท่านั้น ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆลองไปดูแล้วกันนะครับ ว่าถ้าสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ